จบไปแล้วครับนะฮะเพลง ดังจากนางรำกกอกนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ
แม่มาขึ้นหน้า
<laughs>
โอ้ยบ่เห็นบ่เธอแรกรับ
ได้ได้ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เอาตามคุณแม่ค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง adsorn Family ช่องนุกกี้ Family ช่องบ่าวศรสตอรี่ นะ มาดูบรรยากาศการรำของเหล่า youtuber นะครับ วันนี้มีการรำนะครับทั้งหมดนะตอนนี้3ชุดที่3แล้วนะครับนะ
สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาโคพร้อมดอกคำกันทานเอ๋ย
ไปอยู่ข้างหลังจะดีกว่าเด้อ
เจ้าเอ๋ย
หนูกับลงคือแม่
โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแฮงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกซา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ให้ยะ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  ให้ยะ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  ให้ยะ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 
นี่คือบรรยากาศการรำของเหล่านางรำนะครับ จวดจวดพี่น้องจวดจวด ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ